สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชม วันนี้ก็มาตาม คำเรียกร้องนะครับของแฟนเพจนะครับอยากชมหน้างานของ CK นะครับ ที่ลากพ่วงมาเทนะครับอันนี้ก็คือโรงไฟฟ้านะครับ ดูตามระดับเลยนะครับตามระดับเสาไฟนั่นเลยนะครับที่ต้องถม ไม่รู้เฉลี่ยแกว่าประมาณ 3,000 นะครับ เที่ยวนะครับที่ลากพ่วงมา ไม่รู้จะจบที่เท่าไหร่นะครับกี่เที่ยวนะครับ แต่ก่อนเป็นของล้วนค้านะครับที่เท บุกเบิกแรกๆนะ จำไม่ได้เหมือนกันแกหมดไปเท่าไหร่นะครับต่อเที่ยวนะครับ เกือบมีพันกว่าเหมือนกันนะวิ่งตั้งแต่6 ล้อ 10 ล้อนะครับ ก็ใช้รถ แมคโครนะครับอันนี้ก็แทรกเตอร์ ถามคนงานบอกว่าช้าอยู่นะครับถอย ไม่ได้ช้าที่รถนะครับช้าที่คนขับนะครับก็บอกว่า เลยต้องจอดให้แมคโครกับJCB นะครับล้อยาง วีโรเดอร์ ถอยกับเคลียร์นะครับก็รถบด 2 คัน แล้วก็เข้ารอบที่4แล้วนะครับ เดือนนี้นะครับ เฮงๆเลยนะครับคนขับพ่วงนะครับ เที่ยวละ200ไม่รู้จริงหรือเปล่าแกบอก ตกก็หัวละ100ก็หมดนี่เลยนะผมระดับนู่นถึงข้างหน้านู่นเลย ก็ต้องโถมต้องถมหมดเลยนะครับ นู่นนะครับ ไกล กว้างอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องสลับกันเข้ามานะเพราะว่า รถเคลียร์ไม่ทันนะครับต้อง สลับกันออก กันเข้านะครับ นี่38กำลังจะถอยนะครับ เป็นซานี่นะครับน่าจะขุดทำไอ้นั่นเลยนะครับเรียกว่ากำแพงดูฝั่งนู้นครับ น่าจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห นี่ก็ต้องเก็บไว้นะครับทางครั้งนี้เพราะว่าก็ยังเทคอนกรีตยังไม่หมดนะอีกยาวเลยด้านหลังนู้นนะครับ รอบนู้นเลย ก็เลยตรงนี้ก็ต้องไล่ระดับถมอีกทีนึงนะครับด้านข้างก็ อีกเยอะอยู่เหมือนกันนี่ก็ถมไปที่ถมได้ก่อน เดี๋ยวจะเดินเลาะไปด้านข้างก็ดูว่าเยอะไหมที่ยังไม่ได้ถมคอนกรีต โอ้อากาศร้อนนะโทรศัพท์เอาไม่อยู่เลยนะครับร้อนจริงๆ สั่งปูนจากอ่าวไทยนะครับ จะเปิดมาใหม่ๆได้ปีหนึ่งหรือยังน่าจะได้แล้วนะครับ เอาสักไกลเลยอยู่ปัตตานีนู่นนะครับมะพร้าวต้นเดียว ไม่รู้แกดิวราคายังไงนะครับน่าจะถูกกว่าแถวนี้แน่นอนนะครับ เขา ใครเคยอยู่วงการคอนกรีตแบบนี้เขาจะรู้ดีเลยนะครับเหมือนผมแต่ก่อน ราคานั่นแหละครับ คุณภาพก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> หยอกหยอกนะครับไม่ตี อีกเยอะอีกเยอะนะครับ หลายวันอยู่ ไม้กวาดกับแมคโครนะครับเคลียร์ โอ้สวยอยู่สวยอยู่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แมคโครมันจะได้พื้นที่กว้างนะครับ เคลียร์ อันนี้ก็ต้องแยกนะครับ จะทำเป็นฐานรั้ว รอคิวอยู่ นี่มีแต่รถรอทั้งนั้นเลย โอ้โหเอารูปไม่ได้เลยนะฝุ่นทั้งนั้นเลยแต่จะถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่ง ลงโพสต์